บริษัท ที บี พี พับลิเคชั่น จำกัด ผู้จัดทำหนังสือคู่มือซื้อขายสินค้าอุตสาหกรรม ร่วมกับศูนย์การจัดนิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา จัดงานมหกรรมการแสดงสินค้าอุตสาหกรรมครบวงจรครั้งที่ เก้า ระหว่างวันที่ สิบ ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ภายในงานมีกิจกรรมมากมายอาทิ การจัดสัมมนาวิชาการภาคอุตสาหกรรมกว่า หนึ่งร้อย หัวข้อ ครอบคลุมเนื้อหาที่หลากหลาย ทั้งด้านการจัดการบริหาร การตลาด การเงินและเทคโนโลยี จากนักวิชาการและผู้เชี่ยวชาญด้านธุรกิจ ในวงการอุตสาหกรรมของเมืองไทย การนำเสนอสินค้า เทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆ รวมทั้งการบริการให้เข้าถึงกลุ่มเป้าหมาย การแสดงสินค้าทางด้านอาหาร เทคโนโลยีการผลิต และเครื่องจักรสำหรับอุตสาหกรรมอาหาร และบรรจุภัณฑ์อย่างครบวงจร นอกจากนี้ยังได้จัดแสดงนวัตกรรมแห่งอนาคต ในวงการภาคอุตสาหกรรมอาหาร จากหลากหลายผู้ผลิตและผู้จำหน่าย อาทิ เครื่องจักรแปรรูปอาหาร เครื่องจักรบรรจุภัณฑ์ ซึ่งงานดังกล่าวมีกำหนดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบ ถึง สิบสาม กุมภาพันธ์นี้ ที่ศูนย์การจัดนิทรรศการและการประชุมไบเทคบางนา สำนักข่าว พี เอ็น เอ็น News รายงาน สนับสนุนข่าวโดย